อุ้ย อุ้ยมาแล้ว อุ้ยเฮ้ยรอบมาแล้ว รอบมา ลงทุนเปิดบาร์มาแล้วเพราะว่าเล่นกระบอกไหนก็ยิงไม่โดนแล้วฮะตอนนี้ <laughs> มือสั่นไปหมดเลย โอ้ท้อแท้วันนี้ <laughs> ไม่ใช่วันของผมอะรู้สึกว่า โอ้ วันนี้ไม่ค่อยลื่นไหลเลยนะฮะ เฮ้ยยาวไม่มี โอ้โห หลบตัวนี้ <laughs> น้อยหน่ายังเข้ามาถึง <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยยาว เฮ้ยหลุดสามแยกได้นะครับ ผมไม่ดูสามแยกนะพี่ เฮ้ย เหมือนจะเข้าบีแล้ว กองแกง เฮ้ย ยิงไม่โดน โอ้คือแบบ บาเลตก็ยิงไม่ได้นะแต่วันนี้ ไม่เอาอะไรแล้ว อุ้ย โอเคพี่
Bomb has been planted.
เฮ้ย เสียงมา ชัดเจน วางเป้า ไม่น่ามีปัญหา โอ้ <laughs> โอ้ยไม่โดน เฮ้ย
Headshot.
โอ้โห ไม่ไหวว่ะเฮ้ย วันนี้ เฮ้ย เสียงใช่ไหม
Double kill.
โอ้ทันหรือเปล่า โหไม่ทันว่ะพี่ไม่มีกูไหว
Bomb exploded.
สอรี่เลยครับผมโอ้ยยิงไม่โดนเลย
Mission fail.
<laughs> ไม่ไหวอะ ไม่เอาอะไรเลยวันนี้ผม สอรี่เลยครับท้อเลย ท้อแท้ <laughs> เฮ้ยโดดสะพาน ตายไป โอ้ หน้าบ้านครับหน้าบ้านเกิดแดงตัวนึง เฮ้ยกลางออกไปแล้ว เบลเล่ฟ้าอยู่กลางนะพี่ ตาย โอ้ my god เฮ้ย พินแดดอยู่บนครับ เฮ้ย โอ้โห ขอโทษขอโทษ ยอมแล้ว <laughs> หมดเป็นแม็ก ไม่โดนเลยผม มีแต่ผมโดนเขาอย่างเดียวเลยนะ บนยังอยู่นะพี่ผมลอย พินดัดไม่น่าเจ็บครับ ตรงหน้าต่างพี่ล่าสุด สวยครับผมเอาเรื่อง เฮ้ยพินแดดเขาวัดกับพินแดดนะ
Okay, let's go.
คำดาวครับคำดาว <laughs> โอ้โห เฮ้ยมันไม่ใช่ละ ผมรู้สึกว่า นี่มันไม่ใช่ละ ไม่เอาเลยเลยจริงๆครับผมยิงไม่โดนเลยจริงพี่ อะไรครับเนี้ T77 ก็แล้วอุ้ย SC ก็แล้วนะครับมาบาเลต ก็ไม่โดนอยู่ดี โอ้โห โอ้เฮ้ยสวยครับผม ไม่เอาอะไรเลยข้าพเจ้า เอาเวลานี้หมดสิ้นแล้ว
All right, let's move out.
<laughs> ผมท้อครับ <laughs> ไม่ได้การละ โหระเบิดหน้าบีเยอะจัง มีไหมพี่ไม่มี เอ้ยดันได้นะพี่เดี๋ยวผมล็อกข้างบนให้ โหแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ละ <laughs> ยิงไม่โดนอุ้ย สวย ขวา ไปซ้ายแล้ว สวย เจไอสปอร์ต เอ้ยคิดถึง
Okay, let's go.
อีสปอร์ตในตำนาน นานเท่าไหร่แล้วที่เราไม่เคยใช้เลย เพราะไม่มีนะฮะ <laughs> กลางออกหนึ่ง กลางมีพี่สวย เมื่อกี้ SC ยิงมาจากไหน เฮ้ย SC ข้างบนมาบนนะ เข้า B ไปแล้วไม่รู้ไง ไม่ชัวร์เหมือนกันพี่ไม่แน่ใจ แต่เพื่อนตายยาว โอ้โหชัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวโดนไม่ขึ้น <laughs> โอ้โหผมขอโทษเมื่อกี้ใครยืนสามแยกขอโทษโอ้โห เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้แบบไม่ไหวแล้ววันนี้ <laughs> จบนี้ไปนอนแล้วท้อแท้ว่ะ <laughs> ยิงไม่ได้เลย โอ้โหเถอะ จะจี๊ด ฉันมาทำอะไรที่นี่โอ้หน้าบีมาครับบีไปบีไปพี่ <laughs> sorry ครับ ช่วยไม่ทัน ไม่เหลืออะไรเลย จะเคยมีความใฝ่ฝันยาวตาย เฮ้ยยาวอีกตัวพี่ โอ้ sorry ครับยิงไม่ได้ กี้มุมปิดเลย จูแอป ได้ดวลกับสไนแล้วทีนี้ ขอเถอะ ให้ฉัน ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง <laughs> โอเคครับ ไป เริ่มละ ถือว่าเริ่มมาละ <laughs> หรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ โหนี่เราเล่นมา7วิแล้วเนี่ย อุ้ยมาละ พี่ผมมาละ จังหวะนี้ ปลุก passion ในตัวคุณ พี่ปาระเบิดไปแล้ว โดนสวยครับ อุ้ย เอาแล้วอ่ะ เฮ้ยรอบมาละ รอบมาอ้าว โอ้แล้วก็จะมาวินสุดท้าย มาแบบงงๆนะฮะ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม <laughs> ไม่มีอะไรในความแน่นอน โอ้ ก็จะรอบมานะครับผม รอบไปซะจบเกมแล้วเมื่อกี้วินสุดท้าย อุ้ย มีขาก้อยร่วงนะครับ กองเขียวหน้าพี่ตาย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเครื่องติดแล้วอ่ะพี่ สวยบีได้ครับ ผมมาให้ ได้
Bomb has been planted.
เฮ้ย เริ่มคุ้มละบาเลต เขียวที่เราเปิดใช้งานมา
Okay, let's go.
<laughs> เริ่มคุ้มแล้วเริ่มคุ้มแล้ว <laughs> เพื่อการนี้โดยเฉพาะ อุ้ยอุ้ยปาร์ตี้สิครับ ขอโทษ อุ้ย
Protection.
โอ้ แล้ววิกผมเด้งเลย อุ้ย โอ้โหยืนซ้อนกันยิงไม่โดน ตายไอตัวพี่สวย หุ้ย คม มาแล้วผมมาแล้ว แต่มาไม่ทัน ทีนี้ไวล่างเหรอ ยาวหรือไวล่างพี่ ที่น้องบอกไวล่างใช่ไหม โอ้ ทีอย่างเงี้ยละโดน ไอตอนตั้งใจเราไม่ค่อยโดน อะไรครับเนี่ย
All right, let's move out.
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ โอ้โหคม อุ้ยเขาให้คมผมเม็ดเดียวเลยสวย เฮ้ยขึ้นบ้าน สวย สู้ๆครับ โอ้โห timing nice try ครับผม <laughs> จังหวะสวยแล้วพี่เมื่อกี้ เป็นผมก็ไม่รอดนะจังหวะแบบเมื่อกี้ <laughs> เป็นใครก็ไม่เหลือโอ้โห อะว่าไง ไม่หมดเหมือนกันเลือดมีอันเดียว ใช้ <laughs> ไปแล้ว สวัสดีครับเมื่อกี้โอ้โหเกือบตายเหมือนกัน มีกล้องเดียวผมมีแค่กล้องเดียวเลือด item เพิ่มเลือดอีกกล่องหมดไปแล้ว เอ้ยสวยขอบคุณครับเฮ้ย เอาเรื่อง อู้ผมเกิน ปุยมุ้ย <laughs> เพียงเดียว โอ้โหมาแล้วนะดันมาแล้วนะ กลางตอนใกล้แล้ว ระวังเด้อ เปิดเพลงให้ฟังเอ้ย อุ้ยยาวมา เฮ้ยยาวดันกลางดัน อู้ มาแล้วมาแล้ว bro โอ้ behind อุ้ย เฮ้ยไม่โดนได้ไง ฉันว่าฉันเล็งตรงนะโอ้โห ไม่ไหวว่ะวันนี้ ยิงไม่ได้เลยครับ โอ้ nice try ครับผมสวยแล้วพี่ ผมพลาดเองเมื่อกี้ คือถ้าผมยิงตรง ลูกปั้นตายก็ น่าจะลงกลางได้เมื่อกี้พลาดเลยผมโอ้โหยิงไม่โดนจริงพี่ คือแบบ มันเป็นเพราะเราแบบว่าห่างหายจาก point blank ไปสักพักหรือเปล่า ไปติด step Valorant ไปแล้วมั้งเนี่ย timing อุ้ย timing เหมือนเดิมแต่ยิงไม่โดน <laughs> จะไม่โทษอะไรนะฮะเพราะว่า อุ้ยคมอุ้ยสามแยก มันผิดที่ฉันเอง มันผิดที่ฉันโอ้ โอ้ nice try ครับ
Bomb defused.
เอาอะไรไง
Mission fail.
ตึงโพด <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องนะแบบว่า จังหวะ retake เขาสวยมากเลย retake กันโหดมากฝั่งนู้น เฮ้ยรูปปั้นกลางพี่ เจอนะใกล้ๆเลย เนี่ย ผมว่าผม reflex ช้ามากเลยแบบ วางเป้าแต่ว่ากดยิงไม่ทันนะครับ นี่อาจเป็นแบบ ไม่ชินกับการกลับมาเล่น เจอตัววิกครั้งนี้มากเลย reflex เราช้าไปเกือบครึ่งเลยนะครับแบบว่า มันเกิดอะไรขึ้น ได้ละไม่ได้ละ มันเกิดอะไรในใจระหว่างเรา เออ หน้าบีตาย เฮ้ยผมเข้าหน้าบีนะพี่ มีไหม ไม่มี อุ้ย ต้องโดนพี่ โอ้ จังหวะนี้ <laughs> อ๋อเมื่อกี้คือ U A 2ใช่ไหมแต่ว่า ผมก็เลือกที่จะเข้า A นะครับเพราะว่า <laughs> U A 2เข้า A เลย อุ้ย โอ้โหเชื่อใจผม อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ my god sorry ครับผมขอโทษเลยพี่ชาย
Bomb defused.
เอ้ยไม่ได้แล้วต้องเอาหน่อยละตอนนี้ นี่ถ้าดีไม่ได้ผมไปนอนละตอนนี้
Okay, let's go.
<laughs> บิดละตอนนี้ <laughs> ยิงไม่โดนบิดแล้วนะไม่ได้ละท้อ <laughs> อุ้ย อุ้ย คิดว่าไงช็อตนี้ อะหรือว่า เราจะ comeback แล้ว เฮ้ย ช็อตเดียวยังวัดอะไรไม่ได้นะฮะ เนี่ยเกมก็ ต้องมีการ warm แต่เราไม่เคยที่จะ warm ละ <laughs> มาถึงก็ war เลยL1 ครับล่าสุด สวย โอ้ อุ้ย เกิน ประสบการณ์ที่77กว่า16ฤดูกาล <laughs> คมปืนมือ เฮ้ยมันหลัง A หรือเปล่ามีคนยิงถังหลัง A กำลังโยกนะครับ มาแล้ว อยู่มาแล้ว โอ้สวยครับ อยู่มาแล้วอยู่งอมแล้ว <laughs> อยู่ไม่เอาอะไรแล้วเอ้ยหน้าเอทางเขียวทางเขียวพี่ โอ้โหถ้าช็อตนี้ยังไม่โดนนะผมรู้สึกว่า ผมจะไปนอนจริงละ <laughs> เริ่มรั่วแล้วเริ่มหลุดแล้ว <laughs> ไม่นะ อุ้ยเอเข้า เอเข้าฮัฟฟู อุ้ย เฮ้ยเหมือนเม็ดแรกจะโดนนะแต่ไม่ตายด้วย จริงด้วย โอ้ต้องบาเลต2 นัดนะครับคนนี้
All right, let's move out.
อึดเกิน อึดโพด ของจริงครับผม โอ้โห โอ้เฉียวฉิว เอาไว้ ล่าสุดอยู่ทางคาเฟ่พี่หลังคาเฟ่ โอ้เอเข้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร nice try ครับผม เมื่อกี้จังหวะผมไปส่องกลางพอดีเอเข้ามาพอดี timing
All right, let's move out.
sorry ครับ sorry เช่นกันเลยบอมเอเมื่อกี้ ตรงมีอุ้ย ตรงมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เอ้ย โอ้ไม่เสี่ยงดีกว่าสไนเขาคมนะฮะ ไม่ปลอดภัย <laughs> อุ้ย อุ้ย เฮ้ย <laughs> ทำไมเขายิงผมมาผมมองไม่เห็นเขา เออ ไม่ได้ละ เฮ้ยสวยครับขอบคุณมาก เอาไหมพี่ดันไหม ไปแล้วจังหวะนี้ สวยครับ ตัวนี้ ยาวเอาเปล่า หน้ายาว เฮ้ย L ตาย <laughs> โอ้กว่าจะได้มาแต่ละคิว ช่างแสนยากเย็นจริงๆบททดสอบ <laughs> ความลำบากที่เกินทนสำหรับคนที่ทนทาน เมื่อวันที่เรายิงไม่ได้นะ เราก็ต้องสู้ต่อไป อดทนฝึกฝนประสบการณ์ ไปต่อ ไม่ย่อท้ออุ้ยมาแล้วหลังเอ ตาย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เฮ้ยเอเงียบอ่ะพี่ อู้ สวยครับ ตอนนี้เอเงียบนะน่าจะเล่นทางโซนบีเยอะครับ อ้าวสุดท้ายเหรอสวย เฮ้ย โอ้โหโคตรคม
All right, let's move out.
timing ดีจ้า แต่ timing ผม <laughs> ไม่สามารถเรียกว่า timing ได้แล้ว <laughs> เฮ้ย เอาขวาพี่ ไปด้วยกันไปได้ไกลไปด้วย <laughs> ไปด้วยครับ บนบ้านเคลียร์ครับพี่ ล่าสุดเพื่อนตายกลาง เฮ้ย L ไปเชื่อมพี่ มีโดดไปเชื่อมคนหนึ่งครับลองไหลอยู่ เฮ้ยเขาหลุดกลับมากลางได้นะพี่ผมไม่ดูแล้ว อ้าวยาว จังหวะนี้ โอ้วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่
Bomb defused.
<laughs> ให้ผมได้ร่วมทีมด้วยนะ